พร้อมยังครับ
พร้อม
อ่ะเร็วๆล่อเขามาล่อเขามาก่อน
มาแม่แม่แม่มาแม่มา
อ่ะเชให้เชให้เชให้มาเดี๋ยวเราล่อเขามาเลยเขากำลังมาแล้วแม่เผลอแป๊บเดียวน้องเชมาปีนตรงนี้แล้ว
พี่ Sean กับน้องเช ฝากกดติดตามด้วยนะ
ทุกคนอันนี้คือบรรยากาศหน้าร้าน All Weather Farm ร้านอยู่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบทับหนึ่ง แถวบางขุนเทียนนะ วันนี้แม่พาเชมาให้อาหารสัตว์แล้วก็มากินข้าว ที่นี่นอกจากจะให้อาหารสัตว์แล้วยังมีกิจกรรมเก็บไข่เป็ดและรถไฟด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะโอเคไหม
โอเค
ไปเราเดินไปเข้าร้านกันดีกว่าเช
แพ้ฉันหอบกินข้าวกันนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะ น้องเชร้านเนี่ยเขามีซุ้มให้นั่งด้วยนะ ถ้าใครอยากจะนั่งเป็นซุ้มแบบนั่งเป็นส่วนตัวน่ะ มีให้เลือกหลายซุ้มเลยเห็นไหม
แม่แม่น่าเห็นโจรตัวทองไหมล่ะ
ตัวเงินตัวทองเหรออยู่ห้องน้ำเหรอไม่มีนะไม่มี ตรงนี้ไม่มีตัวเงินตัวทอง นี่เลยอันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือรางรถไฟเห็นไหมน้องเช รางรถไฟเดี๋ยวจะมาจอดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอมาจอดเสร็จเราจะมาขึ้นรถไฟตรงนี้กัน ตอนนี้เราได้อาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วนะ น้องเชกินสปาเกตตี้คาโบนาร่า นี่อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเช น้องเช ตอนนี้น้องเชนั่งรถไฟแล้วขึ้นรถไฟแล้ว รอคุณลุงมาขับรถ นี่อันนี้คุณลุงนะ คุณลุงจะขับรถพาเราชม น้องเชพร้อมยัง
พอแล้วไปแล้วนะ
รถไฟจะออกเดินทางแล้ว
ไปได้แล้ว แม่ แม่ แม่รถต่างนั่งด้วย
โอ้ยน้องเชมีรถตักนั่งเป็นเพื่อนเชด้วยนะ ระวังนะ ระวังรถตักไหลลงนะลูก
เราไม่มีใครได้เลยนะ
นี่เราจะนั่งชมบรรยากาศรอบร้าน
ตรงนี้เป็นน้ำอะไรล่ะ
ตรงนี้เลี้ยงอะไรอะคะ อ๋อ อ๋อ นี่ไงมีปลา
ปลาเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เสียง
อุ้ย <laughs> เชข้างหน้าเป็นน้ำพุ
อ๋อ น้ำพุ แม่ตอนนี้เราจะข้ามสะพานนะ
โอ้ยมีสะพานด้วย ข้างหน้ามีสะพานด้วยทุกคน
แล้วตรงนี้มันจะมีอะไร
เป็นบ่อเฉยๆครับ อาจจะมีปลาอยู่ในน้ำ
แล้วตรงนี้ก็มีปลา
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นบ่อเหมือนกันเนี่ย นู้นนู้นนู้นข้างหน้าเป็นสะพานแล้ว เรากำลังจะข้ามสะพานแล้วนะ น้องเชเกาะไว้ให้แน่นนะ
ตอนนี้เราข้ามสะพานแล้วอะข้ามสะพานบนน้ำแล้วนี่ตื่นเต้นจัง แม่เดี๋ยวจะกลัวจะเป็นไงล่ะ
ไม่กลัวเห็นไห น แม่ชอบร้านนี้มากเลยมีพื้นที่บริเวณกว้างมาก
ตรงนี้ก็มีด้วย
อุ้ยเสียงรถไฟรถไฟนี่นั่งคุ้มเลยนะรอบนึงแต่คุ้มเลยเพราะว่าพื้นที่ร้านเขากว้างมากจริงๆน้องเชสนุกชอบใจใหญ่เลย
ว่ามันตกใจหมดเลย
เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปที่โต๊ะของเราแล้วนะตอนนี้
โอเคถึงแล้ว ถึงแล้ว
แม่เผลอแป๊บเดียวน้องเชมาปีนตรงนี้แล้วเร็วไปหาทางลงเร็ว ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะมีทรายให้เด็กเล่นด้วยอ๋อเชนี่ไงทางลงอยู่นี่ไงลูก
อุ้ยเจ็บตัวมาก
ตอนนี้เด็กชายเชเตรียมตัวที่จะไปให้อาหารสัตว์แล้วพร้อมยังครับ
พร้อม
โอเคเดินนำแม่ไปเลยเร็ว อาหารที่เราจะให้วันนี้มีน้องแกะแล้วก็คาปิบาร่า มีหมูด้วยเหรอ
โอ้ไม่มีพี่
โอเคไปเร็วไปเร็วรีบเดินไปเร็วน้องเชไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ โอเคแม่จำทางไม่ได้นะจุดนี้น้องเชต้องนำแม่ไปละ น้องเชเราจะเรียกคาปิบาร่ามายังไงดีให้เขามากินอาหารเราอะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาอยู่ไกลมากเลยนะ
แต่อยู่ไกลมากเลยนะ
เขาจะมาไหมคาปิบาร่ามากินหญ้าแล้วคนตอนนี้นะแม่จะเปิดประตูเพื่อเข้าไปให้อาหารคาปิบาร่า
นั่นแม่ทำไมหมูตรงนั้นล่ะ
นู่นตรงนู้นไกลๆมีหมูอยู่ด้วยแล้วหมูตัวใหญ่มากอ่ะน้องเชเข้ามาต้องปิดกรด้วยนะเดี๋ยวสัตว์หนีออกมาลูกเขาบอก น้องหมูมาแล้วน้องเช เชใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวหมูไล่แล้วหนูกลัวนะ
ตรงนี้รอหลับอ่ะ
อ่ะหนูลองยื่นให้หมูหน่อยเร็ว
ทำไมหมูตัวใจใครอ่ะ
โอ้ทุกคนนี่จะพาไปดูหมูตัวนี้คือใหญ่มากเลยนะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหตัวใหญ่มาก
แม่ดูลงสิ
เชเรียกคาปิบาร่ามาเร็วเรียกคาปิบาร่ามาเร็ว คาปิบาร่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ปิดปลากระบะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วน้องกระโดดมาแล้ว
กระโดดมาแล้ว
อุ้ย ระวังน้ำกระเด็นนะลูก ต้องล่อเขามาไหม
มาล่าลงระวัง
อ๋อนั่นมีข้างหลังอยู่อีกตัวหนึ่ง
อ้าว
เอาเร็วเร็วล่อเขามาล่อเขามาก่อน
มาแม่แม่แม่มาแม่โอเค
อ่ะเชให้เชให้เชให้มาเดี๋ยวเราล่อเขามาเลยเขากำลังมาแล้ว
มีตัวนึงมีตัวใหม่ แล้วทำไมหมูนอนตัวมาแล้วเลยอ่ะ
นั่นสิหมูทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้นะน้องเช
ตรงนี้ไม่มีหมู
นู่นตรงนู้นมีหมูนอนเล่นน้ำอยู่
อ๋อเล่นนะ
ดูสินอนเฉยไม่สนใจเลยไม่กินไม่อะไรแล้วหลับอย่างเดียว
แวะแม่ไปให้อาหารสัตว์
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเก็บไข่ไก่แล้วน้องเชอยากเข้า
เอ้า ทำไมปิดบ้านนี้
อ่ะเดินเข้าไปเร็ว เดินเข้าไปก่อนเลยลูกไก่ไม่จิกนะเข้าไปเร็วเข้าไป เชมาเร็วตามพี่มาพี่กำลังจะพาไปเก็บไข่ไก่
เราจะไปแกะไข่
นี่มีไข่ไก่ข้างบนเต็มเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
หนูไม่แตกอ่ะ
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบอ่ะใส่ใส่
ไม่แตกนะ อุ้ยเสียงอะไร
ลมพัดลูกลมแรงเฉยๆอ่ะ
โรงแรมสิ
อย่าทำแตกอีกนะ
ว้าว
อ่ะลงก่อนขอแม่ล้วงบ้างขอแม่หยิบจากแม่ไก่ได้ไหมอ่ะหยิบได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวแม่จะหยิบแล้วนะขอไก่ขอไข่หน่อยนะ โอ้ย
อุ้ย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 
หยิบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่
แม่จะหยิบเองนะ
อ่ะเชหยิบสิอ่ะหยิบเลยเห็นไหมเขาหลบให้เลยเห็นไหมเร็วๆหยิบเลยหยิบเลย เอามือมามือแม่บังไว้มือแม่บังไว้ อืมเห็นไหมอ่ะ
เลย
ให้น้องเชถือไข่ถือเบาๆนะไปเร็วไปเราเดินออกกันไปได้ไข่เรียบร้อย